สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมายามลอบครับผมใส่ลอบไว้ครับบรรยากาศตอนค่ำๆครับวันนี้มาตอนค่ำๆมาตอนค่ำๆนี่ครับบรรยากาศตอนค่ำๆหิมหนองเฮา กำนี่สิมารอเบิ่งลอบหาหลังที่เฮาใส่ไว้สิเป็นจังไดครับหลังจากมาใส่ครับพี่น้อง วันนี้ไปเบิ่งกันเลยครับผม สิมานบ่ครับนี่ครับตะเวนกำลังตกดินนะครับนี่ แสงพระอาทิตย์ยาม หัวค่ำครับผมอากาศดีๆครับลมวิววิวฝนตกไปปล่อยครับผม กะ เบิ่งว่าปลาสิเข้าลอบเฮาบ่ครับมื้อนี้ น้องนี่คนก็เริ่มหากินหลายแล้วครับ ช่วงนี้ คนก็ลง ให้ลงหนองเบิดครับนี่ครับบรรยากาศตอนค่ำๆครึมๆจังหน่อย ส่วนใหญ่จะกลางม่องกันครับ แถวแถวนี่ ก็เดี๋ยวไปลุ่นเบ็ดกันครับสิมานบ่ <laughs> รุ่นเบ็ดนะรุ่นลอบครับผมว่า ผมใส่เบ็ดหลายผมก็เป็น ผ้าสิมิตรภาพเป็นรุ่นเบ็ดอย่างเดียวครับผมเบิ่งลอบหลังแรกเลยครับ นี่ครับหลังแรกใส่ไว้นี่ หลังจากมือเขามาขุดใส่ลงไหมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าสิเข่าบ่ มีฝนตกค้ามันแลนเข่า ฝนก็ตกอยู่ครับแต่มันบ่แห้ง ปลาที่เข่ารอบบ่ ต้องใส่ไว้จักมือว่าสองมือสามหมื่นแล้วพี่น้อง เบิ่งกัน โอ้ พี่น้อง เขาครับผมเขาเขาเขา นี่ครับผม ปลาคอครับผมเขาหอดเต้าครับผม นี่เป็นไหนครับพี่น้องได้การเลยครับ เขาหอดเต้าบาดที่นี่ นี่ครับเต้าหน่อยก็เขามา นี่ครับปลาคอ โอ้ย ตัวนี้ดังแตกเบิดครับเนี่ยเต้นเอา พี่น้องเก็บปลาครับตัวแรกมาแล้วครับผม หลังเรียกเขาเลยโอ้ย ได้การครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยวสีเบิ่งปลาตัวแรกกันครับผม นี่ครับผมโอ้ยตัวงามเลยครับพี่น้อง สวยๆหนึ่งตัวครับ เข่าเข่าครับพี่น้อง ส่วนอันนี้ ส่วนนี้เป็นเตาหน่อยครับผมเตาหน่อยสีปล่อยครับผม นี่ครับเตาหน่อยๆเตาเนี่ยเขาสีปล่อยแล้วครับเนี่ย ครับพี่น้องปล่อยเต่าน้ำกัน ไปไปไป เต่าปล่อยเลยครับ เต่าเขาเบเอาครับผม ครับผมใส่ไว้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับคือฝนสิมาอีกเลยนะครับนี่ ครับผมพาพี่น้องมาเลาะยามซะก่อนสิยามเร็วบ่ล่ะ อ่าหลังคือยังฝนสิมาครับ อย่าพึ่งมาเด้อ ฝน <laughs> ยามรอบแล้วก่อนจังมาครับผม ใส่ไว้ย่างดีเลยครับรอบนี้ มองนี้โอ้ ปิดจนแบบมิดเลยตัวครับเนาะ พี่น้องเบิ่งกันครับหลังนี่ เป็นจังได มาครับหลังนี่สิเข้าบ่ จริงครับจริง จริง โอ้พี่น้อง โอ้ เขาเขา โอ้ย นี่ครับผม โอ้ย ตัวนี้ ไงครับตัวนี้ อย่าจื้อครับผม นี่ครับหากินแบบบ้านๆจัดให้ พี่น้องสวยๆเลยครับตัวนี้ ใหญ่เลย นี่ครับผม เบิ่มๆเลยครับเบิ่มๆ เป็นครับพี่น้องตัวนี้ เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มครับเบิ่มเบิ่ม พี่น้องมึงปลาน้ำกันครับผมเออ ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่เลยครับผม นี่ครับผม พี่เบิ่มครับตัวนี้ ใส่ใส่ใหญ่ โอ้ยนี่ครับ ง่ายก็ใส่เบ็ดครับนี่ครับเสือนอนกินเฮ้ามาอีกแล้วครับผม สูตรนี่มาเลยครับพี่น้องนี่จัดให้แล้วครับ เขาทั้งสองหลังเลยครับสองหลังเข้า เดี๋ยวลุ่นไปยังอีกสามยังอีกสามครับผมเดี๋ยวผม ไปใส่ไว้คือเก่าก่อนครับ นี่ครับผม ปลาเฟียฟังตัวครับช่วงนี้ โอ้ขันมีฝนลงนี่เฟียฟังเลยครับ โอ้ย สองหลังเข่าสองโตเลยครับ โอ้ รอบผมหลังนี่คือเป็นสีครับ ก็ถือหือออกเบิด อืม <laughs> เป็นยังไงนี่ โอ้ย เป็นแนวนี้ ถือหือออกจังสี่ครับ อืม ให้เรามาหือรอบกันพี่น้อง หือออกไปเลย เนี่ยครับ โอ้ มีปลาเข็งตัวหนึ่งครับอยู่ในนี่ นะครับผมปลาเข็ง แต่ว่าถือหือออกครับผม เรายังมีปลาเข็งอยู่ เฮาบ่ได้มาเบิ่ง จักมือว่ามือ ผมบ่ได้เบิ่งคู่มือนะครับผมให้มันเข่าซะก่อน นี่ครับผมเหลือแต่ปลาเข็ง ถือหือออกว่าคือถือหือจังซี่ เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลาเข็งออกก่อน ไปพี่น้อง ตอนแรกผมก็ว่ามันลมพัดออกลมพัด ลมพัดหญ้าที่ปกไว้มันคือจะออกนำครับปกไว้ปากลอบ เออ บ่เป็นหยังครับผม <laughs> ลมพัดมันบ่น่าสิ หญ้าสิออกนำหน้าวะ แต่เขาเจ้าอาจสิรื้อเบิ่งครับว่ามันเหอะหยัง เขาเจ้าสงสัย <laughs> บ่ว่ากันครับเพิ่นสิสงสัยเหอะหยังเนาะบัดสิว่า หื้อออกเบิ่งโอ้ยรอบตัวนี้บัดสิว่า โอ้ ใส่ไว้หม้องนี้นำเด้อครับ แต่หม้องนี้ผมใส่ไว้คือ มันหม้องนี้บ่ล่ะพี่น้อง แม่นอยู่นะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับหม้องนี้ละ บ่เข้าครับ แต่ว่าใส่ขึ้นบ่ได้ ใส่ขึ้นกันครับ เอาเข่าครับหลังนะ โอ้พี่น้องพลาดละหลังหนึ่งครับผม พลาดละหลังหนึ่ง พลาดละหลังหนึ่งพลาดละหลังหนึ่งเหลือหลังสุดท้าย เข่าสี่หลังเข่าสาม ทิ้งตัวหนึ่ง เหมือนกันครับ หลังนี้ โอ้ หลังนี้เฮาคือเป็นแนวนี้อีกแล้ว มันคือ คือจังถึก ลืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย งานี่ งานี่มาแต่ใส่ครับงาใหญ่ งานี่ คือจังบ่ได้เอางานี่มาใส่นะครับ ตอนเฮาใส่ อืม นี่ครับงาใหม่ใหญ่ๆนี่ คือมาอยู่ตรงนี้ได้เอา ลมพัด <laughs> เอาครับเอาอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งรอบกันครับ งาใหม่ใหญ่ มาได้จังไดวะ เป็นแนวนี้ครับผม โอ้พี่น้องโอ้ย ใหญ่เลยครับอันนี้เฮ้ย ใหญ่อีกแล้วครับ สวยสวยอีกแล้วครับผม จือครับผมจะจือ นี่ครับ บึกบึกบับบึกบับ พี่น้องบึก บึกบับอีกแล้วครับนี่ เห็นไหมครับ ใหญ่เลยใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่อีกแล้ว โอ้ยเข่าดีแห้งครับพี่น้อง ปลากันครับผม บ่ให้พี่น้องผิดหวังเลยครับโอ้ยรอบนี้มาลุ้นกัน นี่ครับมันมีฝนตกมาแล้ว มาเบิ่งครับได้การเลยครับ เบิ่งตัวนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้ ใหญ่เลยครับตัวนี้ นี่ครับผม สามตัว ปลาเค็งผมจิปล่อยแหละครับปลาที่นี่ บ่เอาครับตัวน้อย ปลาคอใหญ่สามตัวละ ปล่อยปลาเค็งก่อน นี่ครับปลาเข็งเขาสิปล่อยครับ ไหนไงปลาหน่อยเขาปล่อยครับ ไปแล้วครับผม โอ้ยเสือนอนกินผมยังโหดเลยครับมื้อนี้ ตะบักใหญ่ๆครับ ครับผมนี่ครับผลงาน ปลาขอบักใหญ่ๆเลยครับผมสองตัว แห้งใหญ่ <coughs> กะ มันนี้พาพี่น้องมายามรอบครับผมยามรอบแล้วก็ เขาเอิ่นว่าไงครับไป ที่เขาใส่ไว้ครับ ฝนมันลง ผมมาเบิ่งโอ้ถือดีครับเกือบเข่าว่านคู่หลังพุ่นละครับผมหาหลัง จริงผมมีสิบหลังครับผมใส่แค่หาหลังเอาพอได้อยู่ได้กินลองเบิ่งครับถือดีอยู่ครับ <laughs> นี่ครับ ไอ อันเนี้ยผมย่ำขี่มอไซค์ครับผมย่ำขี่มอไซค์เทื่อเขากลับคำๆสิแม่งครับแม่งมันตอมตาต้องใส่อันนี้ครับแว่นตานี่ <laughs> กัน กันแบบว่าแม่งบินตำตาครับบางเทื่อแบบขี่มอไซค์ไป คำๆนี่แม่งมันสิหลายครับมันสิตำตาเขา พี่น้องหลายคนเหมือนกับว่าผม แต่งตัวบ่คือคนหากินครับ บ่ <laughs> ผมว่า บ่คือแบบว่าแบบ ชาวบ้านชาวอีสานก็มันเป็น ตามยุคตามสมัยครับผมก็หนึ่งผมก็อยากให้การหาอยู่หากินเป็นการแบบว่า เขาเอ่นไว้ครับเป็น เป็นการแบบเขาต้องเสพตัวเขานำครับผมเวลาเขา แต่งตัวมิดชิดหรือว่าใส่รองเท้าบูทใส่หมวกใส่หยังกะยังถุงมือนี่ก็ใส่กันหญ้าบาดหรือว่าจับปลามันก็สิแน่นครับผม กันหญ้าบาดเนี่ยจับปลาก็สิดีครับผมบางคนก็สงสัยมา ใส่หมวกใส่แต่ว่าคู่มือนี่มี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 แนวปิดปากนำครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ต้องใส่หน้ากากนำครับผมก็ เขาเอ่นว่าเนี่ยครับเขาก็ ให้เบิ่งแบบเป็นเอกลักษณ์ของช่องหากินแบบบ้านๆไปเลยครับผม กับบ่แม่นว่าหากินกับตรงเสือขาดขาด <laughs> กับมันกับตามยุคตามสมัยครับผมพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามครับผม ในการรักษาสุขภาพกันทุกคนครับผมสำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ